ก็นี่เป็นเอ่อ ไผ่หมาจูนะทุกคนนี่เป็นหน่อไผ่หมาจู นี่ปลายแหลมๆแล้วก็กาบเขียวเขียวก็จะเกลี่ยเขียวประมาณนี้แหละ เขาเรียกอะไรเขียวอ่อนๆเขียวนวลๆเหรอนี่ แล้วก็ปลายแหลมประมาณนี้ ก็เป็นไผ่ กินหน่ออีกชนิดนึงแต่ว่าก็ลำถ้าเกิดโตเต็มที่ลำใหญ่นะทุกคนลำใหญ่แต่ว่าไม่ใช่ไม้ที่เนื้อแข็งนะก็คือ อ่าเรียกชื่อเรียกอีกชื่อนึงว่าไผ่หวานอ่างขางนะต้องบอกงี้เด้อไผ่หมาจูนี่เด้อ ก็หน่อนิทานได้นะทุกคนแต่ว่าไม่ อ่าไม่ทนน้ำท่วมขังนะเท่าที่รู้นะแต่เราก็พอเรารู้ว่าไม่ทนน้ำท่วมเราก็เลยปลูกที่สูงเนาะ ก็ถ้าใครถามว่าลองหรือยังก็คือยังไม่ได้ลองปลูกใน ในที่นาเหมือนไผ่อ่าตรงลืมแรงนะ เออแล้วก็ อ่าไม่ต้องถามซื้อต้นพันธุ์เยอะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้เพราะว่ามีแค่สองสามกอแล้วก็ อ่า ส่วนใหญ่แล้วถ้าจะได้กิ่งพันธุ์จากเราก็ส่วนใหญ่ต้องจองล่วงหน้าประมาณสามเดือนนะทุกคนนะ หนึ่งแหละมันทำยากมันมันติดบางทีแบบตอนมาติดยี่สิบกิ่งแล้วมาชำลงถุงเงี้ย ได้ไม่ถึงสิบเนาะครึ่งต่อครึ่งนี้เราก็เลยไม่อยากขายกิ่งตอนให้ ให้ลูกค้าให้แฟนเพจนะ เดี๋ยวจะมาดามงดราม่ากันอีกเนาะ ก็นี่แหละ หน่อก็จะประมาณนี้ทุกคนก็คืออ่าต้องบอกอีกคนว่านี่นี่นี่ลำเล็กนะนี่ลำเล็กนี่ปีที่ปีที่สามเนาะ คือที่จริงแล้วหน่อเขาสามารถใหญ่ได้ประมาณ สี่ห้านิ้ว แล้วก็อ่าส่วนตัวแล้วคือชอบตรงที่แบบ เปลือกเปลือกเขาจะบางแล้วก็ข้างในมันจะเป็นสามารถเป็นแก้วได้ดี ทำแก้วทำอะไรพวกนี้นะ นี่ ก็คือแก้วไม้ไผ่สดไม่ไม่ไอเรื่องแห้งอ่ะเราต้องทดสอบกันอีกทีนึงว่าถ้าแห้งแล้วเปลือกมันจะเป็นยังไงมันจะเหี่ยวไหมมันจะ วูบไหมอะไรอย่างงี้เนาะเพราะเราก็ยังไม่เคยเรายังบอกให้เพื่อนๆไม่ได้ไง อันนี้เราก็พามาดูหน่อกันก่อนนี่ ก็คือสามารถออกหน่อหน้าแล้งได้นะทุกคนถ้ารดน้ำแต่เราบอกตรงเลยตลอดแล้งที่ผ่านมานี้สามปีมานี้ที่ผ่านมาช่วงแล้งเราไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้รดน้ำเลย ก็อันนี้ฝากเทวดาเลี้ยงจริงเพราะว่ามันอยู่นอก เขตสายเดินน้ำแล้วเนาะมันยังมาไม่ถึงเรากำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่ ก็เลยเลี้ยงน้องตามมีตามเกิด นะก็ถือเป็นไผ่ที่ชอบอีกตัวหนึ่งนะ นี่ มันเขาเรียกอะไรมันสัมผัสได้จริงมันเออมันมันไม่ต้องแบบว่ามันลุ้นเหมือนพวกแบบไผ่ยักษ์ว่าจะปลูกที่อีสานเกิดไหมอะไรอย่างนี้แล้วมันก็นานประมาณนั้นแต่เราก็ยังไม่เคยปลูกนะคนปลูกประสบผลสำเร็จแล้วก็มีแต่ว่าตัวนี้คือเราเห็นแบบกอใหญ่จริงๆมาแล้วของของพี่เนาะที่เราไปเอาพันธุ์เขามาเนาะ คือแบบลำใหญ่มากลำงี้เลยลำแบบห้านิ้วเออสี่นิ้วห้านิ้วแล้วแบบเป็นกระบอกเป็นอะไรเงี้ยลำใหญ่ ก็เลยชอบ สักวันเดี๋ยวเราก็จะมีลำใหญ่ให้เพื่อนดูเนาะโอเคก็อีกนิดนึงนั่งคุยกันเฉยๆเลยพาดูแต่นอ อัปเดตสำหรับลูกค้าที่จองไว้นะจ๊ะ ลูกค้าจองไว้นี่สิบกิ่งนะกิ่งละสามเอ้ยกิ่งละร้อยห้าสิบบาทโอ้ยอะไรมาเนี่ยพูดมั่วไป จะบอกว่ากิ่งละสามบาทนะไม่ใช่ แล้วก็อัปเดตก็เพิ่งออกรากประมาณนี้แหละทุกคนมันห่วงมากนะ นี่ ก็คือเราจะตอนแล้วก็เอาไปชำลงถุงดำให้เนาะ แล้วก็ค่อยค่อยจะส่งให้อีกทีหนึ่งนะ ประมาณนี้ทุกคนไผ่หม่าจู ที่บ้านสวนธนาคารดิน